สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ของชล็อตหลังลิเวอร์พูลชนะไบรตันไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ เรื่องแรกชล็อตอัปเดตข่าวอาการบาดเจ็บของโจโกเมสและโซบอสไลหลังจบเกมว่าโกเมสมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย และโกเมสไม่น่าจะได้ลงแข่งกับสเปอร์ในเกมนัดต่อไป ที่ผ่านมาผมพยายามใช้งานโกเมสอย่างระมัดระวังมาโดยตลอดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาบาดเจ็บ ส่วนโซบอสไลมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ซึ่งดูไม่ดีเท่าไหร่ หวังว่าสภาพจิตใจที่เข้มแข็งของโซบอสไลจะช่วยทำให้เขาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ดีขึ้น แม้จะมีนักเตะบาดเจ็บสองคน แต่ช่วงสัปดาห์หน้าคอนเนอร์แบรดลีย์และฟิมปงจะกลับมาเล่นให้กับทีมได้อีกครั้ง ในช่วงที่ซาร่าไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงซาร่าที่ได้กลับมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในเกมเมื่อคืนว่า เหตุผลหลักที่ซาร่าไม่ได้ไปเล่นบอลที่มิลาน ก็เป็นเพราะบทสัมภาษณ์ของเขา ทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ว่าควรจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร เขาควรถูก drop กี่ครั้งถึงจะพอ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง สี่เดือน หรือ สิบสอง ปี ผู้จัดการทีมแต่ละคนล้วนแก้ปัญหาด้วยแนวทางที่แตกต่างกัน ผมจะไม่นำเรื่องที่ผมคุยกับเขามาบอกนักข่าว แต่การกระทำดังกว่าคำพูดเสมอ เขาได้กลับมามีชื่ออยู่ในทีมอีกครั้ง เมื่อผมต้องเปลี่ยนตัวนักเตะคนแรก ผมก็เลือกที่จะส่งเขาลงสนาม และเขาก็สามารถทำผลงานได้ตามที่ผมและแฟนบอลลิเวอร์พูลคาดหวังว่าจะทำได้ในเกมนี้ เรื่องต่อมาชล็อตเผยความรู้สึกหลังเห็นซาร่าปรบมือขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจบเกมเป็นเวลานานว่า ผมคิดว่าเขาไม่ใช่นักเตะคนเดียวที่เดินเป็นรอบสนาม เพื่อขอบคุณแฟนบอล เพราะแฟนบอลสมควรได้รับคำขอบคุณจากพวกเราจริงๆ ผู้เล่นของเราทำงานหนักอย่างไม่น่าเชื่อในวันนี้ เพื่อเก็บคลีนชีทและเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือนที่เรามีโชคเล็กน้อยกับเรื่องนั้นด้วย ผมคิดว่าเราทำได้ดีหลายอย่าง แต่ก็มีโชคเล็กน้อยเช่นกัน เราเคยมีเกมที่เราไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงประตูได้เลย แต่กลับเสียถึงสามประตู แต่ในเกมวันนี้เราเปิดโอกาสให้ไบรตันได้ยิงประตูหลายครั้ง แต่พวกเขายิงประตูไม่เข้า โมกำลังจะไปเล่นแอฟคอน ผมจึงหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในรายการนั้น และในระหว่างนั้นเราก็ต้องเล่นที่นี่โดยไม่มีเขา และมีผู้เล่นที่พร้อมใช้งานไม่มากนักในตอนนี้ สิ่งที่ดีก็คือสองเกมนัดต่อไปหลังจากนี้ พวกเราเล่นช่วงวันเสาร์สองสัปดาห์ติดต่อกัน โดยไม่ต้องลงเล่นเกมกลางสัปดาห์ เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าผมหวังว่าหลังจากซาร่ากลับมาจากแอฟคอน เขาจะสามารถทำผลงานได้ดีอีกครั้ง ผมยังคงชอบใช้งานเขาในวันที่พวกเราต้องการเขาเสมอ แม้เกมเมื่อคืนจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แต่ช่วงครึ่งฤดูกาลก่อนหน้านี้ ผมส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงทุกเกม และเมื่อเขาได้ลงเล่นในเกมเมื่อคืน เขาก็สามารถทำผลงานได้ตามที่ผมต้องการให้เขาทำ และเกือบทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ ผมคิดว่าเขาน่าจะตกใจที่เห็นฟานไดเติมขึ้นมาเล่นในแดนหน้า โดยขึ้นมาวิ่งอยู่ข้างๆ นอกจากนั้นแล้วเขายังเกือบทำประตูได้จากจังหวะที่เคียซ่าส่งบอลให้เขาทำประตู เขาจึงยังคงเป็นภัยคุกคามของทีมคู่แข่งเสมอ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้เล่นในแนวรุก เอกิติเก้และฟลอเรียนเวียตก็เป็นอีกสองนักเตะของเราที่สามารถสร้างภัยคุกคามคู่แข่งได้เสมอเหมือนกัน เรื่องต่อมาชล็อตยืนยันว่าผมและซาร่าไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว พวกเราทั้งคู่ไม่มีปัญหาที่ต้องเคลียร์กันอีกแล้ว เพราะสำหรับผมแล้วเขาก็เหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่ผ่านมาผมคุยกับผู้เล่นของตัวเองเสมอ ทั้งตอนที่พวกเขาพอใจ และตอนที่พวกเขาไม่พอใจกับสิ่งต่างๆ ผมจึงไม่มีอะไรต้องพูดถึงเรื่องหลังจบเกมที่แข่งลีดอีกต่อไปแล้ว เรื่องต่อมาชล็อตยอมรับว่ามันก็ตลกดีเหมือนกันที่นักข่าวและผู้คนกลับมาชื่นชมเกมรับของพวกเราอีกครั้ง ตอนที่เราชนะคู่แข่ง สองประตูต่อศูนย์ได้ แต่พอเป็นเกมที่พวกเราเสมอ หรือเสียประตูช่วงนาทีสุดท้าย นักข่าวและผู้คนกลับไม่มองเรื่องการเล่นเกมรับของพวกเราในแง่บวกเลย ช่วง ห้า เกมล่าสุดที่พวกเราเล่น เราเก็บคลีนชีทได้ สาม ครั้ง ทีมของเราจึงเริ่มกลับมาเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงตอนที่มีบอลเช่นกัน แต่นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องต่อยอดความสำเร็จต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเสียถึง สี่ ประตูให้กับ พี เอส วี และเสีย สาม ประตูให้กับ Nottingham Forest เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงเอกิติเก้ว่าผมเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามก็เป็นเพราะเขาแทบเดินไม่ไหวแล้วเนื่องจากเป็นตะคริว นักเตะใหม่ส่วนใหญ่ที่พวกเราซื้อเข้ามาช่วงซัมเมอร์ ยกเว้นอิซักล้วนเป็นนักเตะอายุน้อยและต้องการเวลาปรับตัวกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีก นอกจากนั้นแล้วบางคนยังต้องการเวลาปรับตัวกับการลงแข่งแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย นักเตะใหม่ทุกคนเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น มีความก้าวหน้า เอกิติเก้วิ่งได้มากขึ้นกว่าช่วงต้นฤดูกาลถึง สอง เท่า แม้จะเป็นตะคริวอีกครั้งก็ตาม เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าเรื่องที่ผมพูดกับซาร่าเป็นการส่วนตัว ผมจะไม่บอกให้กับพวกนักข่าวเด็ดขาดเหมือนเดิม รวมถึงเรื่องที่ว่าซาร่านั้นต้องการอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ เช่นเดียวกันกับเรื่องที่ผมคุยส่วนตัวกับนักเตะคนอื่นๆ ผมก็จะไม่บอกนักข่าวเหมือนกัน และผมคิดว่าผมได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วในเกมเมื่อคืน ว่าผมจัดการเรื่องซาร่ายังไงบ้าง ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของชล็อตนะครับ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบวิธีการเล่นของทีมลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกมากๆเลยนะครับ ที่นักเตะลิเวอร์พูลเล่นบอลสั้นผสมกับบอลเร็วไม่หวงบอลพยายามหาจังหวะเล่นร่วมกันในสนามอยู่เสมอ และผมก็ดีใจที่ได้เห็นซาร่าสามารถลงไปทำแอสซิสต์ได้นะครับ และถูกขยับไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าในช่วงครึ่งหลังอย่างที่ผมอยากจะเห็นสักทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนที่ผมประทับใจฟอร์มการเล่นมากที่สุดเป็นพิเศษก็คือเคอร์เคสนะครับ เพราะเคอร์เคสเล่นเกมรับได้ดีมากทั้งบู๊ทั้งบุญและคุมสติอารมณ์ไม่ให้โมโหก็ได้ดีเช่นกันนะครับ แม้ต้องดวลตัวต่อตัวกับมินเต นักเตะไบรตันอยู่เสมอตลอดทั้งเกมก็ตามนะครับ แล้วเพื่อนๆทุกท่านล่ะครับ คิดยังไงกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลและนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโกนาเต้กันนะครับล่าสุดโกนาเต้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อฝรั่งเศสหลังจบเกมไว้ว่า โดยส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่าเกมกับไบรตันจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของซาลาห์กับลิเวอร์พูล ทุกคนคงได้เห็นกันไปแล้วในเกมเมื่อคืนว่าเขายังคงรักสโมสรลิเวอร์พูลมากแค่ไหน ที่ผ่านมาเขาแค่ออกมาแสดงความรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองในเวลานี้ ทั้งที่สร้างผลงานยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายร่วมกับลิเวอร์พูล เขายังคงเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ทุกคนรัก โค้ชก็รัก เขาเองก็รักโค้ช และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลก็รักเขาเหมือนที่เขารัก ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโกนาเต้ที่มองว่าเกมเมื่อคืนไม่ใช่เกมนัดสุดท้ายของซาลาห์กับลิเวอร์พูล เพราะทุกวันนี้ซาลาห์ก็ยังคงเป็นที่รักของทุกคน และซาลาห์ก็ยังคงรักทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทความที่น่าสนใจจาก The Athletic กันนะครับล่าสุดคลิปว่าโอนิลนักข่าวสาวสายหงจาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความให้ข้อมูลเบื้องหลังที่น่าสนใจ และวิเคราะห์สถานการณ์ของซาลาห์หลังจบเกมเมื่อคืนเอาไว้ว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนสุดท้ายที่ออกจากสนาม กองหน้าชาวอียิปต์ปรบมือให้กับแฟนบอลบนอัฒจันทร์ทั้งสี่ด้านของแอนฟิลด์หลังเสียงนกหวีดยาวโดยหยุดชั่วครู่เพื่อตบไปที่ตาสโมสรบนเสื้อของเขา และต่อมาเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอช่วงเวลานั้นลงใน อินสตาแกรม ก่อนที่จะหายตัวเข้าไปในอุโมงค์ นี่เป็นการกล่าวคำอำลาจริงๆหรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ความจริงได้ แต่แน่นอนว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการบอกว่าแล้วพบกันใหม่มากกว่า เพราะตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปร่วมทีมชาติอียิปต์ที่โมร็อกโกในสัปดาห์หน้า ความไม่แน่นอนยังคงอยู่รอบอนาคตของซาลาห์หลังจากการแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวที่เอลแลนด์โรดของลีดยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การกลับสู่ทีมของเขาในเกมที่แข่งกับไบรตันเมื่อคืนได้เกิดขึ้นหลังจากการพูดคุยกันระหว่างเขาและอาร์เนอร์ สล็อตที่สนามซ้อมเมื่อวันศุกร์เป็นไปในทิศทางเชิงบวก แม้หลังจบเกมเมื่อคืนจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ปัญหาที่แท้จริงในเวลานี้ก็คือเขาไม่ต้องการนั่งเป็นตัวสำรองให้กับลิเวอร์พูลหลังชล็อตมองว่าเขาไม่ใช่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ เพราะฉะนั้นแล้วการพูดคุยกันระหว่างรามี่อับบาสตัวแทนของซาร่าและริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลจึงจะมีการหารือร่วมกันอีกครั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หลังจบเกมเมื่อคืนซาร่าซึ่งไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงใน ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆขณะเดินทางผ่านเขตสัมภาษณ์หลังเกม mixed zone ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผู้เล่นสามารถหยุดพูดคุยกับนักข่าวได้หากเลือกที่จะให้สัมภาษณ์เขาแค่ออกมาพูดสั้นๆกับนักข่าวที่รอสัมภาษณ์ด้วยท่าทีเขินอายพร้อมรอยยิ้มอย่างสุภาพว่า สองสัปดาห์ติดเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ โดยหลังจบเกมเขาเพิ่งได้คุยกับเจมส์มิลเนอร์นอกห้องแต่งตัวทีมเยือน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างก็ต้องการให้เขาอยู่ต่อที่ลิเวอร์พูลต่อไปเป็นอย่างมาก เขาได้เปลี่ยนความฝันของแฟนบอลลิเวอร์พูลให้กลายเป็นความจริงตลอด แปด ปีที่ผ่านมา สร้างสถิติใหม่ที่แอนฟิลด์และคว้าถ้วยรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัลส่วนตัวระหว่างอยู่ที่นี่และฟอร์มของเขาในเกมเมื่อคืน ได้แสดงให้เห็นว่าเขายังมีอะไรอีกมากมาย ที่สามารถมอบและช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลได้ ระหว่างที่ลิเวอร์พูลกำลังพยายามกอบกู้บางสิ่งบางอย่าง จากฤดูกาลที่ยากลำบากนี้ การถูกส่งลงสนามในช่วงกลางครึ่งแรก เมื่อโจโกเมสบาดเจ็บต้องออกจากสนาม ทำให้เขาเล่นเหมือนคนที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง เขาพยายามทำงานอย่างหนัก ทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอล อีกทั้งยังเล่นบอลโดยไม่เห็นแก่ตัว การทำแอสซิสต์ให้เอกิเก้โหม่งทำประตูที่สองของเขา ทำให้เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของสถิติ นักเตะที่มีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ระหว่างเล่นให้กับสโมสรเดียว แซงหน้าเวย์น รูนี่ เขามีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประตู ยิงเอง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตู และอีก แปดสิบเก้า ประตู โดยภาพรวมแล้ว เกมเมื่อคืนซาลาห์ชนะการดวลไปทั้งหมด สี่ ครั้งจาก หก ครั้ง ยิงตรงกรอบ หนึ่ง ครั้งจาก สาม ครั้ง ผ่านบอลให้เพื่อนได้ยิงประตู ห้า ครั้ง และทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ แม้อนาคตของเขากับลิเวอร์พูลจะยังคงไม่แน่นอน แต่เสียงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ร้องเพลงและปรบมือให้กำลังใจเขาที่สนามแอนฟิลด์ รวมถึงบทสัมภาษณ์ของชล็อตหลังจบเกมที่พูดถึงเขา สะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องการให้เรื่องราวของเขากับลิเวอร์พูลยังไม่จบลงเพียงแค่เกมเมื่อคืน ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทความที่น่าสนใจจาก The Athletic นะครับ ที่ออกมาเล่าเบื้องหลังและยืนยันว่าตัวแทนของซาร่าอย่างรามี่อับบาสจะพูดคุยกับสโมสรลิเวอร์พูลเรื่องสถานการณ์ของซาร่าอีกครั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่โพสต์ล่าสุดของซาร่ากันนะครับ ล่าสุดหลังจบเกมซาร่าก็ได้ออกมารีทวีตเหตุการณ์หลังจบเกมที่เขาเดินปรบมือขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์ที่ให้กำลังใจเขาตลอดทั้งเกม แม้ว่าเขาจะมีปัญหากับชล็อตและสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมเหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวของซาร่า ผมมองว่าซาร่าน่าจะประทับใจเหตุการณ์ในเกมเมื่อคืนมาก หลังเขาสามารถสัมผัสได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงให้การสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่โดยไม่โห่หรือด่าทอเขาในสนามนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงยืนยันคำพูดเดิมนะครับว่าลิเวอร์พูลควรเก็บซาร่าไว้ใช้งานต่อไป แล้วเพื่อนๆทุกท่านนะครับคิดว่าซาร่าจะย้ายหรือควรย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าไหมครับ นี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ